สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ วันนี้ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ อี พี พิเศษ ตะลุยดูขบวนรถจักรไอน้ำเฉลิมพระเกียรติ ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบนาที ตอนนี้ขบวนรถจักรไอน้ำที่ เก้าศูนย์สาม กรุงเทพหัวลำโพงถึงฉะเชิงเทรา กำลังจะเคลื่อนขบวนออกแล้ว ผู้คนมากมายครับ มีสัญญาณเริ่มออกแล้ว ตอนนี้ได้สัญญาณที่ออกแล้วกำลังเคลื่อนตัวนับออกใน ชานชาลาที่ห้า สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง ผู้คนมากมายนะครับ มาถ่ายเก็บบรรยากาศแห่งความทรงจำ กับขบวนพิเศษวันนี้ ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมานะครับ ซูมนิดนึง โอ้ กำลังเคลื่อนตัวนะครับ ก็ถ่ายรูปกรุณาระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม ลูกเล็กผู้ใหญ่มาดูการเชิญชม แห่งความสวยงาม กับหวีดเสียงอันไพเราะ กำลังเคลื่อนตัวออกแล้วครับ สู่สถานี รถไฟชุมทางฉะเชิงเทราต่อไป กับขบวนรถจักรไอน้ำเฉลิมเกียรติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนเดิมนะครับ บชส ชั้นสาม จำนวน ห้า คัน แล้วก็ตู้ปรับอากาศ เป็น โอท็อป นะ สองคัน ผู้คนมากมายนะครับ แม้แต่บนขบวนรถเองนะครับ ก็ ทักทายกับบรรยากาศ มีการเที่ยวเผื่อด้วยนะครับนะ อย่างที่บอกไปนะครับ พ่วงบจสห้าคัน แล้วก็มีตู้โอท็อปสีน้ำเงินนะจำนวนอีกสองคันปิดท้ายขบวนนี้ ดูบรรยากาศผู้คนมากมายนะครับ อ่าดูเสร็จเปล่าลากขบวนรถเปล่าออกกันก่อนนะครับ ขอวาบมาที่สถานีมักกะสันกันเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่จอดในชานชาลาที่สอง นะครับรอขบวนสามแปดแปด นะครับตอนนี้ขบวนสามแปดแปด ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพง กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟมักกะสัน โดย จี อี เค โอ้โห สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ ไปอย่างรวดเร็ว นะครับรถไฟมีเอกลักษณ์ครับตึกตึกตึกนะครับเอกลักษณ์ ตอนนี้อยู่หน้าอยู่หน้าโรงงานมักกะสัน อีกสักครู่นะครับ ขบวน เก้าศูนย์สาม จะออก สถานีรถไฟมักกะสันแล้วนะครับ หลังจากรอหลีกขบวน สามแปดแปด ชุมทาง ฉะเชิงเทรา กรุงเทพหัวลำโพงเป็นครั้งแรกที่เห็นจอดในชานชาลาที่สองนะครับ เพราะทุกที่จะจอดในชานชาลาที่หนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนตัวแล้ว ผู้ชมนะครับ หรือผู้ที่พักอาศัยอยู่บริเวณมักกะสันก็มาถ่ายรูปกันความสวยงาม ค่อยๆเคลื่อนตัวนะครับ สวยงามมาก ค่อยๆเคลื่อนตัวนะ ออกสถานีรถไฟ มักกะสัน เดี๋ยววาบกันมาที่นี่ต่อนะครับ แลนด์มาร์คที่สำคัญของเส้นนี้นะครับ สถานีรถไฟ หัวหมากนะครับ มีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นะครับ แล้วก็ Airport Rail Link นะครับ มาชมรถไฟสามระดับจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญเลย ตอนนี้ผู้คนมากมายนะครับ โดยเฉพาะช่างภาพนะมาถ่ายภาพ ผมขอเก็บเป็นมุมนี้แล้วกันนะ เป็นมุมประทับใจเล็กๆก่อนเบื้องต้น มาแล้วมักกะสันตั้งตัวนะ สายสีเหลือง แล้วสวนกันด้วยนะครับบริเวณนี้ มาแล้วเครื่องกั้นลงแล้วนะครับ กับขบวนรถจักรไอน้ำที่ เก้าศูนย์สาม ตอนนี้เครื่องกั้นหัวหมากได้เตรียมตัวลงแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งก็คงจะออกนะครับ ดูว่าจะมีไฮไลท์หรือเปล่านะครับ ระหว่างสายสีเหลืองกับรถจักรไอน้ำวิ่งผ่าน ขอเวลาสักครู่นะครับ กำลังเคลื่อนตัวแล้วสำหรับรถจักรไอน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ อุตส่าห์ ตั้งใจมาที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับ มาแล้วรถจักรไอน้ำ โอ้ เสียงหวีดมาแล้ว โอ้โห มาพอดีเป๊ะเลยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมาก นะครับ แหม่ อีกนิดเดียวนะครับ มาเร็วอีกนิดนึงก็จะสวยเลยนะครับ นะครับ ผู้คนมากมายมาถ่ายกันครับสำหรับ มุมนี้นะ สถานีรถไฟ หัวหมากกับสายรถไฟฟ้าสายสี เหลือง โอ้โห มีสวนกลับกันด้วย เป็นภาพที่สวยงามมาก เดี๋ยวขออีกมุมบ้างนะครับนะ ขอมุมสูงบ้างนะครับสำหรับ ชมรถไฟฟ้าสายสีเหลือง โอ้ สวยงามนะครับ วิ่งผ่าน ทางรถไฟสามระดับ เดี๋ยวดูกันว่าขบวนอะไรเอ่ยที่จะมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เครื่องการกำลังลงกำลังลงนะครับ โอ้ อุ๊ย ปู อะไรเอ่ย เสียงปูมาแต่ไกลเลยนะครับ อืม ปูแน่ๆ อะไรเอ่ยนะครับ อ๋อ รถประคองน้ำนี่เอง แหม พระเอกของเรานะครับ คอยดูแลรถจักรไอน้ำ ทุกเส้นทางนะครับ นะครับ เดี๋ยวขอส่งท้ายอีกมุมหนึ่งครับ เป็นมุมด้านล่าง นะครับ มุมด้านล่าง มุมด้านล่าง ไม่รู้ว่าจะเป็นขบวนอะไรนะครับ ก็พยายามหลบหลบมุม ช่างภาพด้วยนะครับ แหม เสียง เค สาม หรือไงครับ โอ้ สวยขนาดอยู่ข้างล่างยังสวยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เอ๊ะ ขบวนอะไรเนี่ย ค่อยๆมานะครับ กับขบวนอะไร ขบวน สองแปดหนึ่ง นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงกบินทร์บุรี คนแน่นมากนะครับ แน่นมากๆ ก็ขอบคุณกันด้วยนะครับ สำหรับการติดตาม อี พี นี้ สวัสดีครับ